ครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่สำหรับทำเพลงลง YouTube หรือว่าเป็นห้องอัดเสียงเล็กๆก็ได้นะครับ ของที่เราใช้ก็เป็นวิดีโอสำหรับเครื่องตัดต่อนะครับ แล้วก็โคมไฟสำหรับส่องหน้า แล้วก็มีไมค์เป็นของก๊อฟนะครับ ยี่ห้อหนึ่ง ห้าร้อยห้าสิบบาท เป็นไมค์ที่สั่งจาก Lazada นะครับ หกร้อยกว่าบาทครับ แล้วก็จะเป็นลำโพงเครื่องเสียงบ้านธรรมดาก็ของโซนี่ครับ นิดนึงนะครับกับคาราโอเกะ แล้วก็กีตาร์เอาไว้แกะเพลงหรือว่าเกลาครับ แล้วก็เป็นชุด mix ธรรมดาเล็กๆหนึ่งตัว แล้วก็จะเป็นคอมพิวเตอร์สำหรับอัดหรือว่าบันทึกเป็นโปรแกรมของ Cubase แล้วก็ใช้ Intersect นะครับ ประมาณนี้นะครับ Intersect แล้วก็ต่อสายมาที่ไมค์ที่เราจะอัดร้องนะครับ ไมค์ตัวนี้ก็หกร้อยกว่าบาทเหมือนกันนะครับ ที่จะใช้ประมาณนี้ครับ แต่ว่าลองอัดจริงๆ เราจะใช้อีกหนึ่งห้องนะครับ อันนี้ก็ทำไว้ให้เพื่อนๆสมาชิกดูนะครับ ราคาลงทุนไม่กี่บาทครับ แพงหน่อยก็เป็นพวกโน้ตบุ๊กนะครับ โน้ตบุ๊กก็มือสองอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทนะครับ กีตาร์ก็เดี๋ยวนี้ของถูกๆอยู่ก็ พันสองร้อย ถึง พันห้าร้อย ก็มีนะครับ ร้านรับจำนำเยอะแยะเลยครับ อขอจบคลิปเท่านี้ครับ เผื่อเพื่อนๆหรือสมาชิกท่านใดที่สนใจอยากจะทำก็ลองดูนะครับ ก็ลงทุนไม่เท่าไหร่นะครับ นิดเดียวเองส่วนมากเราจะ handmade เองเป็นบางตัวนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ